ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าค่ะ ก็ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะ พาไปในพื้นที่ใดนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พันเอกรัฐนนท์รัตนโสพล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน และรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก ประสานการปฏิบัติกับฝ่ายป้องกันอำเภอปัว ผู้นำชุมชน และลงพื้นที่สำรวจติดตามประเมินสถานการณ์วาตภัย และผลกระทบที่มีต่อประชาชน ในพื้นที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน ทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด ได้จัดเตรียมกำลังพล ยานพาหนะ และยุทโธปกรณ์ พร้อมให้การบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือประชาชน เมื่อเกิดเหตุการณ์และได้รับการร้องขอ ประสานต่อณบ้าน หัวเมือง ตำบลแงง อำเภอปัว จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะ ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสา และกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน พร้อมยุทโธปกรณ์และยานพาหนะ เข้าทำการสำรวจความเสียหายบ้านพักอาศัย ที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อน ลมกรรโชกแรง และดำเนินการขนย้ายซากปรักหักพัง กระเบื้องหลังคา และเก็บกวาดกิ่งไม้ เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุด ณ บ้านป่ากล้วยหมู่แปด ตำบลแม่เสลียง อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ง่ายๆค่ะ แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปใช้ในสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ